สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจ๊โอ๋เขายายดาส่งความสุขและความอร่อยมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะนะคะ ก็ได้มีโอกาสนะคะ สั่งทุเรียนป่าละอูมา ซึ่งเป็นหนึ่งในทุเรียนชื่อดังนะคะ ที่เชื่อว่าหลายคนก็อยากลองทานนะคะ วันนี้ค่ะ สั่งมาจากเพจนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ของทุเรียนสวนเมทาลินนะคะ ของดรสหธรนะคะ ซึ่งของน้องไอซ์เป็น ตอนนี้ท่านก็ผันตัวไปเป็นเกษตรเกือบเต็มตัวแล้วนะคะ ท่านมี สวนผลไม้อยู่นะคะ ท่านทำผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรหลายอย่างเลยนะคะ เราก็เลยได้มีโอกาสนะคะ สั่งทุเรียนของท่านนะคะ มาลองชิมกันนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งของราคาของรายได้ที่ท่านได้ ท่านก็นำไปบริจาคเพื่อการกุศลด้วยเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เท่ากับว่าได้ทั้งอิ่มแล้วก็ได้ทั้งบุญ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ ว่าทุเรียนป่าละอูจะเป็นอย่างไรนะคะ มาเลย หน้ากล่องนะคะ มีเขียนเอาไว้ด้วยว่านะคะ ไหนล่ะ อ่า นะคะ แกะนะคะ เมื่อกลิ่นหอมนะคะ ตอนนี้เราได้กลิ่นหอมแล้ว ที่สำคัญคือเพิ่งได้รับของวันนี้เองนะคะ สั่งเมื่อวันก่อนได้ของวันนี้แล้ว ถือว่าไวมากนะคะ กลิ่นมาแล้วเราก็ต้องจัดการกันเลยนะคะ มาเลย มาชมกัน ว้าว นะคะ ได้ตั้งสามลูกแน่ โห เยอะนะเนี่ย อืมนี่นะคะ ก็จะมีใบแนะนำมาด้วยว่าทุเรียนเมทาลีเมทาลินปลูกแบบโบราณนะคะ ไม่ใช้เคมีบนป่าละอู นอกจากกิจกรรมการกุศลต่อเนื่องแล้ว อยากแบ่งปันความสุขใจของทุเรียนนี้นะคะ การปลูกทุเรียนไม่ใช้สารเคมีจะมีเพียงสี่ในสิบต้นที่รอดจากการออกผล การติดดอกก็จะดีขึ้นนะคะ ก็จะมีขึ้นอยู่กับลมฟ้าอากาศและแมลงช่วยผสมเกสรยามอุ้มท้องต้องทนฝน ทนแดดทนลมแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน การเก็บเกี่ยวต้องเสี่ยงปีนเคาะลูก ได้ผลผลิตน้อยกว่าการปลูกด้วยสารเคมีถึงสี่เท่านะคะ แล้วก็การแกะก็จะยากเช่นกัน ทุเรียนเมทาลินสุกช้าและเบา เพราะน้ำระเหยไปมาก การผ่าเปิดอาจต่างจากทุเรียนทั่วไปดังนี้นะคะ เขาก็มีวิธีมาให้ด้วยนะคะ การดม การเคาะนะคะ การผ่าพิสูจน์นะคะ งั้นเดี๋ยวเราลองผ่าพิสูจน์กันดูก่อนเลยดีกว่านะคะ เอาไม้เคาะมาเคาะกันนิดนึง นะคะ ว่าสามลูกนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง อึ๊บ อืม เสียงลงไหมเสียงมันยังไม่ลงเนาะ ลูกนี้นะคะ แต่กลิ่นมีบางลูกออกแล้ว นี่ มาแล้วนะคะ ลูกนี้น่าจะได้ อึ๊บ แต่
โอ้ยลูกนี้ได้
อันนี้แน่นอนเลยนะคะอันนี้แน่นอนเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองลูกนี้กันเลยละกันนะคะนะคะเสียงอันนี้ลองเคาะนะคะเสียงลงแล้วมาดมกันก่อน อืมมีกลิ่นแล้วด้วยนะคะมีกลิ่นแล้วกลิ่นอ่อนๆแล้วเรียบร้อย เรามาลองเจาะกันดูเลยนะคะว่า เนื้อเป็นยังไง อือหือ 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 นะคะ
โอ้ดูนี่เนื้อลงช่องว่าง อันนี้อันนี้เริ่มละเริ่มนิ่มละ
อืม
เป็นยังไงบ้างครับ เคยแต่ผ่าทุเรียนจันทบุรีกับระยองรอบนี้เป็นป่าละอูจาก หัวหิน ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็ปลูกไม่ได้ยากกว่ากันนะคะ อืมนะคะเนื้อเปลือกสวยมาก
อืมเนื้อดิ สีสวยเนี่ย
สวยมากสวยมากค่ะ
อืมกลิ่น
นะคะ อืม สวยงาม
กินหน่อยครับ
อืมหอม
ถ่ายรูปครับนิ่ง ยืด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 
สีของเนื้อทุเรียนนะคะเหลืองดีนะคะแล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยค่อยลองรสชาติกันว่าเป็นยังไงนะแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตแกะให้เสร็จก่อนนะคะ ทุเรียนสุกแล้วเปลือกก็จะแกะง่ายนะคะแกะไม่ยาก ไม่เหนียวนะคะแล้วก็ ที่อันนี้ที่สั่งมานี่คือเปลือกบางดีใช้ได้เลยนะคะนี่ เปลือกดีอ่ะ นะคะเปลือกดีมาก ส่วนนี้เป็นภูเอกนะคะนี่ อืม นะคะ หอมค่ะนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ชิมเนื้อ ไปเม็ดหนึ่งแล้ว ติ่งๆนะคะ เนื้อดีมากนะคะ หวาน นี่นะเดี๋ยวเรามาชิม นะคะ ทุเรียนป่าละอูกันนะคะ ว่าเนื้อทุเรียนป่าละอูนะคะ กับพันหมอนทองของเราธรรมดานะคะ หมอนทองจันทบุรี หมอนทองระยอง รสชาติเป็นยังไงบ้าง อ่า นะคะ อ่ะ ดูข้างในก่อนเร็ว อืม นะคะ สีนอกสีในนะคะ เนื้อละเอียดดีนะคะ สีเหลืองทั่วเม็ด อืม มา หวานกำลังดีนะคะ แล้วก็ หวานกับมันเนี่ย ครึ่งๆเลยนะคะ ได้ความมันของเนื้อด้วย ได้ความหวานด้วยนะคะ แล้วก็ เส้นใยมีปานกลางนะคะ อันนี้เป็นเนื้อที่เพิ่งมาถึงแล้วก็สุกพอดีนะคะ ไอ้สุกกำลังเขาเรียกเนื้อสุกพอดีนะคะ เนื้อสุกพอดีนะคะ ไม่ใช่เนื้อเพิ่งสุกนะ อันนี้สุกของคนที่ไม่กินเละเนาะ ก็สุกพอดีเลยนะคะ กำลังทานทำเนื้อนี้นะคะ
ไม่ใช่กรอบนอกนุ่มใน
ไม่ใช่กับน้องนุ่มในนะคะก็ถือว่าเราได้รับของเนี่ยพอดีได้ทานเลยนะคะ ที่สำคัญคือ มันหอมอะนะคะ มันมีความหอมหอมมันอ่อนของ คล้ายๆกลิ่นพฤกษาประมาณนี้นะคะ ซึ่งจะได้รสชาติความหอมเนี่ยมากกว่าทุเรียนระยอง อันนี้คือไม่แน่ใจเป็นเอกลักษณ์ของป่าละอูด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ว่า ความหอมความหวานนะคะ ความมันโดดเด่นทั้งสาม สามลักษณะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ป่าละอูถือเป็นอีกหนึ่งทุเรียนที่น่าสนใจนะคะ ถ้าเทียบกับราคาแล้วถือว่าเหมาะสมมากนะคะ เพราะว่าราคาเขาค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็แต่เนื้อทุเรียนเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะคะ สำหรับใครที่อยากทดลองทานป่าละอูก็ให้ทดลองดูได้นะคะ แล้วก็แนะนำที่สวนเมทลินด้วยนะคะ เพราะว่าสวนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสวนที่เจ้าของสวนมีความตั้งใจในการทำมากๆนะคะ สวยงามมากๆเลยสำหรับเนื้อทุเรียนนะคะ แล้วก็หอมหวานมันมากนะคะ อันนี้ก็ ถ้าให้คะแนนเต็มสิบนะคะ โอ้ให้เก้า ให้เก้าเลยสำหรับลูกนี้นะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบกินเนื้อหาม เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ อีกลูกหนึ่งที่กำลังจะสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินเนื้อแบบกรอบนอกนุ่มในกันอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวใต้คอมเมนต์ให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างอ่านะคะ แต่วันนี้นะคะ ถือว่าผ่านสำหรับป่าละอูนะคะ อร่อยมากป่าละอูค่ะ ไปหาชิมกันเลยนะคะอ่า อืม หวานหอมอร่อย ได้ได้ เหนียวด้วยนะอืม เอาละค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวทุเรียนป่าละอูนะคะนะคะ ว่าอร่อยขนาดไหนนะคะสำหรับใครที่อยากนะคะลองหาชิมนะคะ ก็ไปลองสั่งดูได้นะคะ ลองหาไปชิมกันดูได้สำหรับวันนี้นะคะเจ๊โอ๋เขายายดาส่งความสุขและความอร่อยก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะนะคะ มารีวิวของอร่อยให้กับพวกเราได้ทานกันนะคะสำหรับใครที่ต้องการให้เรารีวิวอะไรบ้างนะคะ เราพร้อมเราหาของได้เราจะรีบมารีวิวให้ท่านทันทีเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมถ้าดีนะคะและชอบและอยากแชร์เพื่อนๆได้ดูว่าป่าละอูรสชาติเป็นแบบไหนนะคะ ให้ดูที่คลิปเราได้ส่งแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเลยค่ะนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า เจ๊โอ๋เขายายดาส่งความสุขและความอร่อยไปแล้วบ๊ายบาย อืม อร่อย อืม ดีงาม อ่ะมาละ